สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ topten สร้างรายได้นะครับ ก็พาเพื่อนนะครับ มาอยู่ในเว็บของ Treasurebits นะครับเป็นเว็บที่ผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับ เพราะว่าในตอนนี้นะครับราคาของเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับร่วงลงมาทำให้หลายๆเว็บนะครับเขาแจกเหรียญเยอะขึ้นนะครับ เว็บ Treasurebits ก็เหมือนกันนะครับ ในตอนที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้นะครับ เขาแจกอยู่ที่ สามสิบห้า satoshi นะครับสูงสุดนะครับ มาดูในตอนนี้นะครับ เขาแจกถึง สี่สิบสาม satoshi นะครับ ต่อ หนึ่ง เคลมนะครับ ใน ห้า นาทีเนาะ อ่า มาดูข้างล่างนะครับ คนที่เคลมได้นะครับ ได้ สี่สิบสี่ satoshi เลยนะครับ ถือว่าได้เยอะมากนะครับ กับหลายๆเว็บนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนาะ เว็บของ Treasurebits นะครับ Treasurebits นะครับ ก็จะแจกเหรียญอยู่ด้วยกันนะครับ สาม เหรียญเนาะ ก็จะมี Bitcoin นะครับ มี Dogecoin แล้วก็มี Litecoin นะครับเพื่อนๆ มาดู Dogecoin นะครับ Dogecoin เราก็จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก Doge เลยนะครับ ถือว่าได้เยอะมากนะครับ เราเคลม สิบ ครั้งนะครับ เราได้ เจ็ด Doge นะครับ เคลม หนึ่งร้อย ครั้งเราได้ถึง เจ็ดสิบหก Dogecoin นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเว็บลงทุนหลายๆเว็บแล้วนะครับ เว็บนี้ก็ถือว่าได้เยอะเหมือนกันนะครับ เราลงแรงนะครับ ไม่ต้องอ่าไม่ต้องลงทุนนะครับ ไม่ต้องรับความเสี่ยงอะไรมากนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เราเคลมนะครับ ยอดที่เราเคลมได้ก็จะถูกส่งเข้า faucethub ทันทีนะครับ ก็ ไม่มีความเสี่ยงเลยนะครับ เว็บฟรีอ่าเว็บเคลมฟรีตัวนี้เนาะ มาดูของ Litecoin นะครับ Litecoin ก็ได้เยอะจริงๆนะครับ ได้ถึง สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม litoshi นะครับ ต่อ หนึ่ง เคลมนะครับ ใน ห้า นาทีเนาะ ถือว่าได้เยอะมากนะครับ เคลม สิบ ครั้งได้ถึง สี่หมื่น litoshi นะครับ เคลม ร้อย ครั้งได้ถึง สี่แสน litoshi นะครับ ถือว่าได้เยอะจริงๆนะครับ มาดูนะครับว่า เราจะได้อย่างที่เขาบอกหรือไม่นะครับ อ่า step การเคลมนะครับ ก็จะเหมือนกันทุกตัวเลยเนาะของอ่า Treasurebits นะครับเพื่อนๆ ก็จะเหมือนกันนะครับ อ่า นี่ครับ มาดูนะครับ อ่า คลิกไปที่ลิงก์นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ อ่า ก็จะ พาเรามาสู่หน้าโฆษณาอีกหน้าหนึ่งนะครับ เราก็คลิกแก้ captcha ไปตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้อ่าเน็ตผมเริ่มช้ามากนะครับเพื่อนๆ ก็เคลมตรงนี้ได้ช้าเนาะ วิธีแก้ก็คืออ่าออกจากระบบอีเมลนะครับเพื่อนๆ โอ้โห คลิกตรงนี้ช้ามากเลยนะครับเพื่อนๆ อ่ะ ได้แล้วนะครับ แล้วก็อ่า คลิกตรงนี้นะครับ คลิก here to continue นะครับ อ่า รออีกห้าวินาทีนะครับ อ่า คลิก get link นะครับเพื่อนๆ อ่า ตรงนี้โฆษณาเรากดปิดไปนะครับ นี่ครับ ก็จะทำให้ อ่า ตรงนี้นะครับ ถูกเปิดออกนะครับ เราก็ใส่ที่อยู่ของ Bitcoin นะครับ ที่เชื่อมโยงกับ faucethub นะครับ ให้เรามาเอาที่อยู่ที่เราเชื่อมโยงไว้กับ faucethub นะครับ ตรงนี้เนาะ อ่า นี่ครับ มาหน้านี้ จากนั้นเราก็วางใส่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ อ่ะ เราก็มาพิมพ์แก้ captcha นะครับ อ่ะ ที่จริงเอา reCAPTCHA ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันช้าแล้วนะครับ คอมผมตอนนี้นะครับ ขอพิมพ์เอาดีกว่านะครับ จะเร็วกว่าเนาะ อ่า จากนั้นเราก็มาดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เป็น อ่า x ศูนย์ x ศูนย์ เนาะ ก็เป็นตัวนี้นะครับ อ่า ใช่หรือเปล่านี่ อ่า ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ x ศูนย์ x ศูนย์ เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ x นะครับ ก็จะตัวนี้นะครับ อ่า x ทั้งสามตัวนะครับ x ศูนย์ x ศูนย์ นะครับ อ่า รออีกห้าวินาทีนะครับเพื่อนๆ อ่า คลิก get เลยนะครับ ได้หรือเปล่านะครับ อ่า ได้หรือยัง ได้แล้วนะครับเพื่อนๆ สี่สิบสี่ satoshi นะครับ อ่า ถูกส่งไปที่ faucethub เรียบร้อยนะครับ มาดู Dogecoin นะครับ Dogecoin ก็เหมือนกันนะครับ คลิกไปที่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ คลิกไปที่ตรงนี้เนาะ อ่า หน้านี้ก็จะเปิดออกนะครับ เราก็สามารถใส่ที่อยู่แล้วก็ทำการเคลม Dogecoin ได้นะครับ ตอนนี้นะครับ เราคลิกไม่ได้นะ เราก็คลิกไปครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ขึ้นรูป รูปมืออย่างนี้นะครับ ถามว่าทำในโทรศัพท์มือถือได้ไหมนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะเพื่อนๆ ได้เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องเข้าผ่านเว็บของ Google Chrome นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของโฆษณาปิดอยู่นะครับ ทำให้เราเคลมไม่ได้นะครับ เราต้องย่อขนาดหน้าจอลงนะเพื่อนๆ นี่ครับ เพื่อนๆหลายๆคนก็ถามผมเข้ามานะครับว่ามันโฆษณาบังนะครับ เมื่อเราย่อหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นอ่ากากบาทนะครับ สีเหลืองๆเล็กๆตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกปิดไปได้นะครับทีนี้ จากนั้นเราก็แก้แคปชั่นนะครับ คงจะนานอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ อ่ะผมขอตัดวิดีโอไปแล้วกันนะครับ ได้แล้วนะครับเพื่อนๆได้แล้วเนาะ ก็มาคลิกตรงนี้นะครับ continue นะครับ อ่ารออีกห้าวินาทีนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนว่าจะมีโฆษณาบังนะครับเนี่ยครับ อาจจะเป็น เนี่ยครับ กากบาทสีเหลืองเล็กๆนะครับ ให้เรา อ่าจากลูกศรนะครับ มันจะเป็นตัว i นะครับ อย่างนี้นะครับ มันถึงจะปิดไปได้นะครับ ถ้าลูกศรนี้มันไม่ปิดนะครับ เราต้องทำให้เป็นตัว i อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดไปนะครับ มันก็จะปิดนะครับ จากนั้นเราถึงจะคลิกตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆ อ่ะนี่ครับ ได้แล้วนะครับ น่าจะได้ศูนย์จุด โอ้โห ยังนะครับ ลืมนะครับว่าเราต้องผ่านตรงนี้ก่อนเนาะ อ่ะ ไปเอาที่อยู่ Dogecoin นะครับ Dogecoin เนาะ จากเว็บ faucethub นะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เราเคลมนะครับ อ่า ก็จะถูกส่งเข้ามาที่ faucethub เนาะ อ่า จากนั้นเราก็มาดูนะครับ ห้าบวกหกนะครับ ก็ต้องเป็น สิบเอ็ด เนาะ อ่า สองบวกสี่ก็เป็นหกนะครับเพื่อนๆ หนึ่งบวกสองก็เท่ากับสามนะครับ สี่บวกสี่เท่ากับแปดนะครับ ก็คงจะ ทำได้กันทุกคนนะเพื่อนๆ บวกเลขเนาะ อ่า นะครับ คลิก get นะครับ get reward นะครับ ก็ จะ ทำให้เรานะครับ ได้รับมา ศูนย์จุด เจ็ดเจ็ด เลยนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ เจ็ดหก เนาะ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด เลยนะครับ อ่า ไปที่ faucethub เรียบร้อยนะเพื่อนๆ มาดูตัวของ Litecoin นะครับ Litecoin ก็จะได้อยู่ที่ อ่า ไม่ใช่แค่ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ เป็น สี่พันแปดร้อย นะครับเพื่อนๆ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ มาดูของคนอื่นที่เขาได้นะครับ เป็น สี่พันแปดร้อย เนาะ อ่า เหมือนเดิมนะครับ คลิกไปที่ลิงก์นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ โฆษณานะครับ ถามว่าเราคลิกตรงนี้มัน มันคลิกไม่ได้นะครับ นี่ครับ มันจะคลิกไม่ได้เนาะ ถามว่าเราก็ไม่ได้คลิกโดนโฆษณานะครับ แต่ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ อ่า เครื่องกากบาทสีเหลืองๆเล็กๆนะครับ ต้องย่อขนาดลงมาด้วยนะครับ อ่า จากนั้นก็ ให้เป็นรูปตัว i นะครับ นี่ครับ ตัว i ถึงจะปิดไปได้นะครับ นี่ครับ เมื่อปิดไปแล้วนะครับ เราถึงจะคลิกได้นะครับ นี่ครับ ถ้ามันขึ้นโฆษณามาบังเนาะ คงจะนานอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ อ่ะ ได้แล้วนะครับ จากนั้นก็คลิก continue ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็รอนะครับ รอ ห้า วินาทีเนาะ อ่าครบแล้วนะครับ อ่าตรงนี้นะครับโฆษณามันไม่ได้บังจนมิดนะครับทำให้เรากดได้เราก็กดเลยเนาะ ที่จริงก็ปิดไปก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้เนาะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆจากนั้นเราก็ อ่าไปที่ faucethub นะครับ เอาที่อยู่ Litecoin มามาใส่นะครับ ครั้งแรกเราเราต้องได้ใส่นะครับ แต่ว่าครั้งต่อไปนะครับ มันจะบันทึกให้เรานะครับ เราจะไม่ได้ใส่เนาะ จากนั้นนะครับก็เป็นสอง สาม สี่ แปดนะครับสองก็ ทูนะครับ สามก็ three นะครับสี่ก็ โฟร์ แปดก็ eight นะครับเพื่อนๆ จากนั้นก็รอห้าวินะครับ แล้วก็คลิก get reward ไปเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ มาดูได้ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาดูที่ faucethub นะครับว่ายอดที่เราเคลมนะครับเข้ามาทั้งหมดหรือเปล่านะครับ คลิก refresh ครั้งหนึ่งนะครับ อ่ามาดูนะครับนี่ครับยอดที่เคลมเนาะ Litecoin นะครับก็ได้มาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับอ่า litoshi เนาะ Dogecoin ก็จะได้ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด นะครับ หนึ่งสาม นะครับ บิทคอยก็ได้ สี่สิบสี่ satoshi นะครับ ถือว่าได้เยอะมากนะครับ อ่าช่วงนี้ก็เป็น อ่านาทีทองนะครับ นาทีทอง ให้เราเข้ามาเก็บนะครับ เป็นช่วงที่ราคาลดแล้วเขาแจกเยอะนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับในการเก็บของฟรีก็สามารถเข้ามาเคลมกันได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะเพื่อนๆที่รับชมจนจบวิดีโอ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามมาเลยตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ถ้าว่าใครมีเว็บไหนดีๆนะครับเว็บลงทุนเว็บอะไรต่างๆนะครับ ที่ ทำแล้วนะครับสามารถถอนได้จริงนะครับเคลมแล้วมันได้จริงนะครับ ก็สามารถ แนะนำได้นะครับที่ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ แต่ว่าอยากให้แนะนำเว็บที่มันทำแล้วได้จริงนะครับเพื่อนๆสำหรับวิดีโอนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ